เจ็ดวันฉันขิต ฮ่า สิเกิดอีหยังขึ้น เมื่อหนูหิ่นลากลับโนนหินแห่เจ็ดวัน แล้วงานบ้านฉันล่ะ ใครจะทำกะจ้างหรือว่าเฮ็ดเอาเองก็ได้ค่ะ <laughs> บายบายค่ะคุณมิว อีกเจ็ดมื้อเจอกันนะคะ ห้ามเลื่อนนะยะ ถ้าเลยเจ็ดวันหักวันละห้าร้อยบาทไม่ขาดไม่เกิน ค่ะ อืม หนูหิ่นไปสองวันละ ทำงานบ้านเองดีกว่า ทำไมจะต้องจ้างใครให้เสียตังค์ ว้าย เสื้อผ้าเราหรือตลาดโรงเกลือเนี่ย เฮ้อเสื้อผ้าเราล้วนๆเลย มีอะไรก็ยัดๆใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้า แค่เนี้ย ง่ายง่าย <laughs> โทรไปอวดหนูหิ่นดีกว่า <laughs> ฮัลโหลหนูหิ่น ฉันซักผ้าเป็นแล้วล่ะ ปั่นง่ายๆ คุณมิวได้แยกผ้าอยู่บ่คะ แยกทำไมอ่ะ อ้าวบ่แยกผ้า เสื้อขาว เสื้อนักศึกษา เสื้อสี กางเกงยีนเลยบ่คะ ซักรวมกันมั่วบ่ได้นะคะ <laughs> ฮะ ไม่ได้แยกอ่ะ แล้วชุดชั้นในล่ะคะ ก่อนซักเอาใส่ถุงผ้าก่อนปั่นอยู่บ่คะ ไม่อ่ะ <laughs> เอ้า แบบนี้เสื้อขาวก็หมองกกนก็ยืดเบิดสิคะ บ่เป็นหยังค่ะ ผิดเป็นครู ข้าวหน้าแก้โตไหมค่ะ <laughs> ฮิวซักผ้าเป็นแล้วพะนะ โอ้ย เยอะ เมื่อไหร่จะตากหมดเนี่ย เอ้า แล้วไอ้นี่มันรีดไงเนี่ย ว้ายว้ายไม่หมดแล้ว ไม่นะ ไม่ไม่นะ ไม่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  ตกลงไม่หรือไม่ไม่ <laughs> โถน้องมิว โอ้ยปวดเมื่อยเนื้อตัว ซักผ้ารีดผ้าเมื่อวาน วันนี้งานสวนอีก ฮ่าตัดแต่งเป็นรูปมิกกี้เมาส์ดีกว่า <laughs> ว้าย ไงเป็นกวางมูสที่พิการด้วยล่ะเนี่ย เหนื่อยสุดๆเลยในแต่ละวันเนี่ย หนูเห็นทำได้ยังไงเนี่ย เก่งจัง อืม วันนี้ทำอะไรกินดีนะ บะหมี่เกาหลีเผ็ดจี๊ดดีกว่า ทำเองเหรอ <laughs> เปล่าหรอก ซื้อมา <laughs> แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ เพิ่มไข่ต้มที่ซื้อมาสักฟอง อืม อร่อย <laughs> ไม่เกินสองนาทีได้กิน ว้าย ไข่ระเบิด ลืมไปเลยว่าอย่าใส่ไข่ต้มในเตาไมโครเวฟ อุตส่าห์สอนหนูหิ่นไว้ เห็นแต่ในข่าว แค่ล้างจานจะจ้างแพงไปไหน บ้าบอ โอ๊ย มือฉันเปื่อยแล้วฉันยุ่ยแล้วหมดแล้วเนี่ย หนูหิ่นกลับกทมด่วน ฉันจะขึ้นเงินเดือนให้ ฉลองผู้ว่ากทมคนใหม่ มาให้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะ ด่วน อีหลีบอกคะคุณมิว หนูเพิ่งมาได้แค่หาวันเองนะคะ แต่ก็ได้ค่ะ ซอยแสดงความจริงใจโดยการโอนเงินเข้าบัญชีหนูตอนนี้เลยได้บ่คะ เงินไป คนก็มาค่ะ คุณมิวค่ะ